สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ตอนนี้คือจิ๊บผัดอ่าแม่เหมียวเป็นคนผัดกะเพราค่ะ ลูกค้าสั่งกะเพรารวมเนาะ เมื่อกี้ตอนที่เอาเครื่องเอาอะไรลงที่กดถ่ายแต่ไม่ได้กดปุ่ม ก็เลยได้แค่นี้นะคะ โอเคค่ะกะเพรารวมกล่องละสี่สิบบาท ไข่ดาวห้าบาทเป็นสี่สิบห้าบาทค่ะ อันนี้ก็ตักข้าวใส่ไข่ดาวรอแล้ว สองกล่องลูกค้าสั่งอ่าแม่เหมียวเป็นคนผัดราดเลยค่ะ ราด ไข่ผัดก็อร่อยค่ะ สูตรเรา สูตรเราไม่เหมือนสูตรคนอื่นเขา สี่สิบห้าบาทถือว่าเยอะนะคะเนี่ย เราซื้อกินคนอื่นเขาถ้วยละหกสิบบาท แต่เราซื้อขายเองสี่สิบห้าบาทราคากันเอง เดี๋ยวจะมีเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ขึ้นเร็วๆนี้นะคะ รอดูค่ะ เพราะจีได้กลับมาอยู่บ้านแล้วเนาะ โอเคค่ะ ดูค่ะ นี่สี่สิบห้าบาทนะคะ นี่เห็นไหม เยอะมาก คืออิ่มให้ข้าวเยอะมากอะค่ะ สมัยนี้ขายแพงก็ไม่ได้กินหรอกค่ะ ต้องขายถูกๆเอา เผื่อได้กิน มีผัดไทย ผัดไทยกล่อง ผัดไทยโบราณกล่องละสามสิบห้าบาทนะคะ อันนี้มาเป่าด้วยน้ำโกโก้แก้วละยี่สิบห้าบาท ถ้าปั่นก็ อ่าสามสิบบาท ใส่เครื่องฟรีท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราเลือกที่จะขายแก้วละยี่สิบห้าบาท แก้วละยี่สิบห้าบาทเป็นแก้วใหญ่นะคะสามสิบสองออนซ์นะคะ แก้วนี้ลูกค้าก็รอ รอนะคะ ลูกค้ารอ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ใส่แก้วใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว เอ้าทำไมคลิปดิฉันค้างเนี่ย งงค่ะ งง ค้างเหรอคะเนี่ย โอ้ ถ้าค้างก็ขออภัยด้วยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อืม ดูคลิปค้างไปก่อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ โอ้ยทำไมมันค้างเนี่ย อืม เสียเลย เสียคลิปทิ้งเลย โอเคค่ะ เมนูของเรา เดี๋ยวเราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะ สมัย โอ้ยค้างอีกแล้วคลิปดิฉัน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยังค้างอีกกลับไปดูมา โอ้ เสียคลิปหมด เอ้ยอากาศก็ร้อน ฝนก็ตก นี่ค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกแล้ว สวัสดีไม่จบไม่สิ้น อืม ดูค่ะ อ่ะ ดูคลิปค้างไปเรื่อย